ชื่อมันชื่ออะไรวะ on the go จริงไหมโอเคเอายัง อ่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวลำโพง JBL นะคะ อันนี้เป็น PartyBox On-The-Go นะ ก็คือเป็นลำโพงที่พกไปไหนมาไหนได้เนาะ ตัวใหญ่ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันมันกันเนาะ เราก็เปิดเครื่องก่อน ปุ้ง อ่ะ อันนี้พอเปิดเครื่องเสร็จสถานะไฟมันจะขึ้น อ่าว่ามีแบตเตอรี่ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ในตัวนะคะ อ่าก็คือแต่ก็คือสามารถชาร์จใช้ได้ แต่ว่าไม่มีแบตก็ชาร์จก็ได้เนี่ย มันจะมีอยู่ข้างหลังเนาะ เดี๋ยวเราอธิบายอีกทีหลังอีกทีนึง อ่ะ คราวนี้พอเสร็จแล้วสถานะไฟมันก็จะขึ้นว่าติดละ ส่วนตรงนี้มันจะมี อ่า สามารถเปลี่ยนรูปแบบของไฟได้ โดยมากดปุ่มตรงนี้ข้างๆกันเนี่ย กดปุ๊บ อ่า อันนี้ปิด เนี่ย มันก็จะมีวิธีการเล่นของไฟนะ เปลี่ยนแตกต่างกันไป แล้วมันก็จะขยับตามเสียงเพลง อ่ะ อันนี้เป็นไฟ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ มาสาม สามแบบเนาะเมื่อกี้ อ่ะ ต่อไปรูข้างบนของปุ่มเปิดสวิตช์จะเป็นบลูทูธ อ่ะ เวลาเรากดก็จิ้มเข้าไปปุ๊บ อ่ะ แล้วเราก็ไปเปิดบลูทูธกันเนาะ อ่ะ ต่อไปอันนี้เป็นอะไร กีตาร์ค่ะ ก็คือสามารถเล่นโฟกซองเสียบกีตาร์ได้เลยเนาะ อ่ะ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็น อ่ะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดีกว่าค่ะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ขยับมาก็จะเป็นไมค์ ปรับไมค์ ปรับความดังของไมค์เนาะ ซึ่งรุ่นนี้เขาจะแถมไมค์มาให้สองตัว อย่างนี้เลย อ่ะ แล้วก็จะมีที่เสียบไมค์ แล้วก็ดึงออก เงี้ยได้ อ่ะ แล้วก็เปิดไมค์ ปั๊บ กดค้างไว้ ต่อละ จิ้ง ก็คือต่อ อ่ะ เดี๋ยวลองเทสเสียงไมค์ อ่ะ อันนี้ปรับไมค์เนาะ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ได้ยินค่ะ เนาะ อันนี้แล้วก็กดปิด ปึ๊บ เอาออกเดี๋ยว อ่ะ ต่อไปเป็นปรับกีตาร์เนาะ ถ้าเราเล่นกีตาร์เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเสียบตรงนี้ก็มีปรับเสียงกีตาร์ให้ดังเบาได้ อ่ะ ต่อไปเป็นปุ่ม Echo อ่ะ Echo ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ test test อ่ะ อันนี้เป็นเสียง Echo นะคะ
ใช้ไมค์พูดดัง ๆ
อ่ะ ต่อไปเป็นปรับย่านความเสียงแหลม ย่านเสียงแหลมเนาะ แล้วก็ย่านเบส อ่ะ พอพูดถึงเบสปุ๊บ กลับมาดูตรงนี้นิดนึง มันจะมีปุ่ม bass boost อ่ะ ถ้ากด bass boost ปุ๊บ มันจะทำให้เสียงเบสหนักขึ้น อ่ะ ตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มเล่นหรือหยุดเพลงนะคะ แล้วก็ปุ่มลดเสียง อ่ะ แล้วก็อันนี้เสียบไมค์เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ก็คือใช้ไมค์เต็มที่เนี่ยสามตัว มันจะมีไมค์หนึ่ง ไมค์สอง อ่ะ แล้วก็ไมค์อีกตัวหนึ่ง อ่ะ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้เป็น ที่ห้อยสายจริงๆมันมีสายสะพายไหล่นะ อ่ะ เนี่ยเสียบเข้าไปปุ๊บ ล็อก แล้วก็อันนี้ได้เลย แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นที่จับยกสองมือ ค่ะ อ่ะ มาดูข้างล่าง ดูข้างล่าง ข้างล่างจะมี ที่ชาร์จเนาะ อันนี้ก็เสียบเข้าไป อันนี้ต่อตรง อ่ะ อีกอันนึงเป็น ยู เอส บี ยู เอส บี อันนี้เป็นเหมือนเครื่องนี้มันเหมือน power bank อะสมมติถ้าแบตหมดอะไรเงี้ยก็เสียบชาร์จกันนี้ได้ นะ power bank ก็คือเป็นเป็นแหล่งเป็นแหล่งจ่ายไฟเฉยๆ เนี่ยเป็นเหมือน power bank อ่ะ อีกอันนึงก็เป็น ตัว AUX เนาะ ก็เสียบได้ สมมุติถ้าไม่เปิดบลูทูธก็เอาสาย AUX เนี่ย อ่ะมาจึ๊บเลย โอเค ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวลอง test เสียงกัน JBL on the go ตัวนี้นะคะ ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เนาะ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูราคาจาก Power Buy เนาะ นี่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เนี่ยจะมีสายด้วย เห็นไหม มีสาย มีลำโพง มีลำโพง แล้วก็มีไมค์สองตัว ตักไปตำกันได้ ไป โก้ บึ๊บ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 
เปิดให้กักตึงหน่อย
ไปละ
เสียงเสียงเสียง ดังอยู่นะ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are.
ค่ะ อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ Wanbo ที ทู Max เป็นตัว Max นะคะ มันจะได้ความละเอียดประมาณ ไม่แน่ใจว่า สอง เค หรือ สี่ เค อ่ะ ซึ่งมันจะละเอียดละเอียดกว่า Full เอช ดี ละเอียดได้ไหม <laughs> โอเค อ่ะ คราวนี้ก็คือสมมติว่ากรณีที่เราไม่อยากมีทีวีเนาะ แล้วก็แบบ พื้นที่จำกัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้อันเนี้ย ยิงเข้ากับผนังสีขาวตรงไหนก็ได้ อ่ะ เดี๋ยววน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
อ่า ก็กดเปิดตรงนี้ได้เลยปึ๊บ อ่า อันนี้ก็จะใช้ที่ชาร์จเนาะ ก็ก็เสียบปลั๊กเข้าไปนะคะ แล้วก็กดเปิด อ่า ก็จะมีลำโพงข้างๆสองตัว ตรงนี้เป็นรูๆ เป็นลำโพงนะ อ่า แต่ว่าคราวนี้ถ้าเราจะต่อออกข้างนอกก็ต่อได้ ต่อเป็น AUX ก็ได้ นี่มี AUX ข้างหลัง อ่า ต่อสายหูฟังนะคะ อ่า ต่อ AUX ออกก็ได้เนาะ ส่วนในที่นี้เราจะเชื่อมต่อโดยผ่าน Mi Stick อ่า เราก็ซื้อมิซื้อ Mi Stick มาของเสี่ยวมี่ เอามาเอาไว้เชื่อมต่อไร้สาย เราก็สามารถเขาเรียกอะไร cast หน้าจอจากมือถืออะเข้าเครื่องนี้แล้วก็ผ่านออกจอได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดูกัน อ่า ไปที่จอ อันนี้คือผนังบ้านปกติสีขาวนะคะ อ่ะ
ดึงไม้นั่นไง
เนี่ย ก็สามารถปรับความชัดอะไรได้ อ่ะหมุนหมุนปุ๊บ
ไม่
มันก็จะชัดขึ้น
ไม่
อันนี้จริงเราปรับได้นะ แต่ว่าพื้นที่เราจำกัด สมมติถ้าเราอยากให้กว้างขึ้นเราก็แค่ถอย เห็นไหม มันก็จะสว่างขึ้น มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โอเค จ้ะ อ่ะ ตอนแรกมันจะมีรีโมทสองอัน
แล้วก็
รีโมทที่มากับเครื่องคืออันนี้ อันนี้ อันนี้รีโมทของ Mi Stick นะ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง อันนี้รีโมทเครื่อง มันก็จะมีปุ่มเปิด
มันมืดแล้วอ่ะเฟิร์สมันมืด
แล้วก็ปุ่มซ้ายขวา ไม่เป็นไรอ่ะ มีปุ่มตั้งค่า เอาเป็นว่าปุ่มตั้งค่าตรงกลางแล้วกันเนาะ กดปุ่มตั้งค่า อันดับแรกก็คือตั้งค่า Wi-Fi ก่อน อ่ะ ก็โอเค คลิกตรงกลางเข้าไป จิ้มเข้าไปตรงกลางไม่เป็นไร
เน็ต
อึ๊บ อ่ะ แล้วก็เลือก Wi-Fi อันที่เราใช้อยู่ ที่เป็นอันเดียวกับที่มือถือเราใช้ อ่ะ สมมติเราใส่เข้าไปก็กรอก user password เข้าไปนะคะ กลับมา อ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสมมุติว่าถ้าไม่อยากใช้ลำโพงเครื่อง อยากใช้ลำโพงบลูทูธก็ให้ต่อบลูทูธ อ่า ในที่นี้เราใช้ JBL Party Box จากคลิปแรกไปนะ ที่เราเคยรีวิวไป อ่า ก็ต่อเรียบร้อย นี่นะคะ มันก็ขึ้น Connect อ่ะ นี่คือเราต่อแล้วเนาะ แต่แล้วคราวนี้พอเราต่อเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ อ่ะ มันก็จะมี แล้วก็ back กลับมานะ อ่ะ เราก็เลื่อนลงมา มันจะมีการตั้งค่า อันนี้คือการตั้งค่า Zoom Setting เห็นไหมว่าจอมันจะแบบไม่ได้สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็เข้าไปตรงนี้ กดโอเค ที่ Zoom Setting แล้วก็บอกว่า four point scaling เพื่อจัดมุมทุกอัน อ่ะ เราก็จะมีมุม ตรงนี้ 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 เราจะจัดมุมตรงนี้ ดึงออก ตรงนี้มันจะพูดถึงมุมนี้ อ่ะ เราก็จัดมุม ขยับ เลื่อนให้มันตรง โอเค ถ้าเสร็จแล้วก็โอเค มันก็จะขยับมุมต่อไป แล้วก็ดึงมันเข้ามาปึ๊บ อ่า โอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วก็โอเคเลย แล้วก็แบ็กกลับ เห็นไหม ตรงแล้ว ค่ะ เสร็จแล้วคราวนี้ตอนที่เราจะ ต้องการจะใช้หน้าจอของ Xiaomi เมื่อกี้ที่เราคุยกันไปใช่ไหม เราก็จะเลื่อนลงมาอีกนิดนึง มันจะมีช่องคำว่า source เอช ดี เอ็ม ไอ ให้กดโอเคเข้าไปปั๊บ อ่ะ อันนี้จะเป็น Xiaomi แล้ว คราวนี้ก่อนจะเริ่มใช้เนี่ย เราต้อง อันนี้ เราก็เปลี่ยนรีโมทมาใช้ของ Xiaomi ก่อนนะ เมื่อกี้เราตั้งค่า Wi-Fi ของเครื่องไปแล้ว เราต้องมาตั้งค่า Wi-Fi ของ เครื่อง Xiaomi ด้วย อ่า โดยการกด setting มันจะมี setting อยู่ตรงนี้ อ่า เราก็เลื่อนเมาส์ไป เลื่อนลูกศรไป เลื่อนเข้าไป เลื่อนให้เจอ อ่ะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เป็นตัวเดียวกับที่เราใช้ ก็คือถ้าเราใช้บ้านไหนแล้วก็ให้ใช้บ้านนั้นเพื่อมันจะได้เจอกันเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อเรียบร้อยแล้ว ปั๊บ ก็แบ็กกลับมา คราวนี้ ก็มาที่มือถือ ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้ว มาที่มือถือ อ่า เข้ามาใน YouTube ก็ได้ ถ้าใครใช้ YouTube Premium ก็จะดี เพราะว่าจะไม่มี อ่า โฆษณานะคะ อ่า เช่น ต้องใช้อะไรอ่ะ ที่ไม่มีติดลิขสิทธิ์เนาะ อ่า เราก็เข้ามาในนี้ เลือกเข้าเพลง อ่า เราก็เล่นเพลงปกติ แล้วก็ให้เรากดมุมทางขวาบน มันจะเป็นรูปเหมือนทีวี แล้วก็เหมือนมีรูป Wi-Fi ด้วย จิ้มเข้าไป จึ๊บ หนึ่งที มันจะถามว่าให้เรา ออก อ่า device ไหน เราก็เลือก Mi ที วี Stick จิ้มเข้าไป ปั๊บ รอแป๊บหนึ่ง อ่า คราวนี้จอ YouTube ก็กำลังจะโผล่ขึ้นที่ โปรเจคเตอร์นะคะ แป๊บหนึ่ง เรียบร้อย
เอาเอาลำโพงตัวนั้นมาด้วยเฟิร์น
ตัดตรงนี้ออก โอ้ย position อยู่ไม่ดีสุดๆเลยนะ คุณยูทูบเบอร์ อะไรคุณก็ อืม นี่ค่ะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็จัดปาร์ตี้ได้ตลอด โอเค